วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เรามาที่บ้านหนองน้ำใสนะครับเนาะ
จ้าแม่
หนองน้ำใส ตำบลหนองน้ำใสอำเภอวัฒนานครนะครับ วันนี้เรามาสองคัน มาทำ รถไถยกหัวมันรุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP แล้วครับ แล้วก็ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ธรรมดา คือรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะ ทรงก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้แหละครับ โดยวันนี้เรามากับน้องต่อนะฮะ ข้อสำคัญของเราก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะ ก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆ อัปเดตว่าเราไปไหนมานะครับ ทรงนี้ก็จะเป็นทรงสูงนะครับ ทรงสูง รุ่นนี้เป็น ตัวปลดผ้าแบบ ดันหน้าไม่ได้ดึงหลังนะครับ ดันหน้า สายก็เป็นสาย สอง เอส เอ็น จากอู่ ของพี่ภูมินะฮะ สายสองชั้น เสาก็จะเป็นเสาสามนิ้วนะครับ แขนสามนิ้ว กระบอกก็เป็น บี เอ็ม ใหญ่เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เอาแถบสะท้อนแสงเข้าใส่ไปเพื่อความสวยงาม ก็ได้เรียบร้อยแล้ว นี่เขาเรียกทรงสูงนะครับ ทรงสูงลำที่หนึ่งเป็นตัวใหม่ป้ายแดงนะครับ ป้ายแดงที่บ้านหนองน้ำใสนะครับ อำเภอวัฒนานครจังหวัด สระแก้วนะฮะรูปทรง นี่เขาเรียกว่าทรงสูง ทรงสูงก็จะโล่งหูโล่งตาครับเพื่อนๆ มองแล้วสบายหูสบายตา ยกล่องไถนะครับ จะโล่งๆหูโล่งตาดี ยกลง หาน้องต่อหุบได้เลยนะ เวลาเดินทางก็สะดวกสบายหูสบายตาครับ ไม่เคืองตานะครับ โดยอันนี้ก็ ดันกลับนะครับ ดันกลับแค่อย่างเงี้ยอย่าไปตบ นะครับ เอาแค่ดันกลับให้มันหลุดนะครับ อ่า ส่วน ส่วนตัวนี้ก็เป็น เอส พี เอ้ยไม่ใช่ เอส พี ห้าศูนย์หนึ่งแปด ธรรมดานะครับ ส่วนตัวนี้มีหัว copper ของโรยขี้ไก่แล้วก็มาทำการติดตั้งซื้อเพิ่มเติมในราคา หกร้อย บาทนะฮะ รวมอุปกรณ์ก็เป็น เจ็ดร้อย แปดร้อย บาท แถบสายบนหลังคามาด้านนี้นะครับ โดยสายก็จะเป็นสองชั้นเหมือนเดิมนะฮะ วิ่งขึ้นบนหลังคา จะอยู่ตำแหน่งที่หัว copper นะฮะ รุ่นนี้ ถ้าสายก็จะอยู่อย่างนี้เหมือนเดิม ตะแกรงหน้ายังเปิดได้เหมือนเดิมครับ ใช้งานได้ปกติ นะครับ เป่ากล้องเป่าฝุ่นได้ นะฮะ รุ่นนั้นก็เหมือนกันนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็หุบเข้านะ เวลาหุบเข้าก็ไม่ยากครับ น็อตสองตัว อ่า เบอร์สามสิบนะครับ ดึงเข้าแล้วก็จะใช้เดินทางไปไหนมาไหนไถไร่ไถสวนได้ อันนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยก่อนที่พายุจะมานะครับเสร็จแล้วเรียบร้อย ลำดับต่อไปนะครับที่บึงกาฬบึงกาฬบึงกาฬกับหนองคายนะฮะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ แต่ไม่รู้วันไหนนะฮะสองวันนี้ นะครับในระหว่างนั้นก็จะเป็นที่ ลานสักอุทัยธานีด้วยนะครับสามคันไม่รู้จะแบกไปยังไงนะครับ ของทีมงานเสียน้องแจ็คเขา ส่วนวันนี้ของของน้าอะไรครับนี่รถไถของน้าอะไร
น้าบุญเลี้ยงคำสวรรค์
น้าบุญเลี้ยงนามสกุลอะไรครับ
คำสวรรค์
คำสวรรค์นะครับท่านใดที่จะมาชมมาดู มาดูก่อนแล้วครับแถบนี้ก็จะมีสองสามคันแล้วล่ะครับอันนี้เป็นคันที่สี่คันที่ห้านะครับของ อ่าหนองน้ำใส วัฒนานครของเราใช้ดีใช้ง่ายยังไงก็แนะนำกันต่อไปนะครับ มาแวะมาชมมาดูก่อนก่อนที่จะตัดสินใจสั่ง ครับผม วันนี้ก็ แค่นี้นะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมก็ให้ดูคลิปย้อนหลังเราว่า ไปที่ไหนมาบ้างนะครับ จอมบึงราชบุรีนะฮะมีคิวหนึ่งคันแล้วนะครับ ท่านใดที่จะติดต่อได้ก็ ติดต่อมาครับที่จอมบึงราชบุรี โอเคครับวันนี้ฝากคลิปดีๆไว้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามช่อง Bmt รถไถยกหัวมันของเราด้วยนะฮะมีทั้งผ้า ทั้งรถไถยกหัวมันนะครับอุปกรณ์ control ต่างๆ กระบอก เพจแยกน้ำมันสายนะครับสั่งได้แต่ช่วงนี้จะวุ่นๆนะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณสำหรับคลิปดีๆของวันนี้ ที่หนองน้ำใสวัฒนานครสระแก้วขอบคุณครับ